พบกันอีกแล้วกับสาระดีๆนะคะ วันนี้กับสมุนไพรที่ช่วยในการแก้ปวดไมเกรนแก้ปวดหัวที่ปวดแล้วไม่หายสักทีค่ะ ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยลดความดัน เบาหวาน และช่วยบำรุงเลือดบำรุงหัวใจค่ะ สูตรดีๆจากสมุนไพรสามตัวที่มองเห็น ฟังให้จบทำตาม และทานเป็นประจำหลังอาหาร ห้าถึงสิบห้า นาที ช่วยได้มาก ลองทำทานกันดูค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้ตัวแรกจะเป็นขิงนะคะ ซึ่งเป็นขิงแก่ วันนี้ขิงมนทำการปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ ใช้ขิงแก่ที่มีอยู่ มนเน้นว่าขิงแก่นะคะ เพราะอายุของ ขิงและสรรพคุณดีๆก็จะมีอยู่ค่ะ อัตราการใช้ นี่นะคะ ประมาณห้าสิบกรัมค่ะ โดยน้ำหนักหั่นเป็นแว่นได้เลยจ้า ล้างทำความสะอาดทุกครั้ง ควรจะล้างและทำความสะอาดให้สะอาดนะคะ หั่นเป็นแว่นบางๆ ถ้าหลายๆคนถามว่าขิงต้องปอกเปลือกไหมคะ จริงๆแล้วไม่ต้องปอกก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่ขิงเนี่ยมันแก่จัดเวลาที่เราล้างค่ะ เปลือกของขิงก็จะกระเทาะออกมาเอง มนคิดว่าเวลาต้มมันจะทำให้เราเหมือนระคายเคืองคอเวลาที่ทานน้ำสมุนไพรมนก็เลยปอกออกหมดเลยค่ะ จริงๆไม่จำเป็นจะต้องล้างออก จริงๆไม่จำเป็นจะต้องปอกออกก็ได้นะคะ แต่อย่างที่มนบอกคือมนเน้นขิงแก่ หอมมากค่ะ แล้วก็ใส่หม้อต้มลงไปเลยค่ะ ตะไคร้ ตะไคร้วันนี้ที่เราใช้นะคะ จะใช้ห้าสิบกรัมเหมือนกันค่ะ หรือประมาณนะคะ ใช้คำว่าประมาณ สามถึงห้า หัว เพราะแต่ละบ้านตะไคร้หัวไม่เท่ากันนะคะ จะหั่นหรือจะบุบก็ได้ค่ะ หั่นแบบนี้ก็ง่ายดี ไม่ต้องหาอะไรทุบนะคะ หั่นแล้วก็หั่นลงไปเลย ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ ตะไคร้จะช่วยนี่นะคะ ในการไหลเวียนของเลือดช่วยทำให้ระบบ เลือดไหลเวียนดี ส่วนขิงก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นสมุนไพรร้อนที่ช่วยในการบำรุงเลือดได้ดีมาก เมื่อเลือดไหลเวียนดีนะคะ มนบอกเลยว่าอาการปวดหัวที่เป็นอยู่จะทำให้ดีขึ้น เราก็ใส่ลงไปประมาณสามหัวนะคะ สูตรนี้ที่มนแนะนำจะทำเพื่อใช้ทานต่อวัน หนึ่งวันเราจะทานสองครั้ง หลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นนะคะ สูตรนี้นี่ ได้แล้วค่ะ และอีกส่วนหนึ่งที่ใช้และดีมากก็คือดอกอัญชัน ใช้ประมาณ ใช้ประมาณนะคะ ใช้คำว่าประมาณ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอก ตัวนี้เป็นดอกที่เก็บวันนี้ก็เลยมีความสด ส่วนนี้เก็บเมื่อวานนี้และล้างไว้นะคะ นี่ทำการล้างเรียบร้อย เป็นดอกที่มีความเหี่ยว แต่สรรพคุณยังดีอยู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยน้ำเปล่า ห้าร้อยมลหรือประมาณนี้นะคะ ครึ่งลิตรใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟค่ะ มนก็ทำการตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ ใช้คำว่าไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อเคี่ยวให้สรรพคุณดีๆในสมุนไพรออกมาเจือจางในน้ำให้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่เวลาทานไปแล้วสรรพคุณดีๆจะช่วยในการบำรุง ช่วยแก้ ช่วยทำให้ระบบเลือดของเราไหลเวียนดี สูตรนี้สามารถทำได้ และทำกินทุกๆวันได้เลยค่ะ หลายๆคนที่เพิ่งจะเข้ามารับชมคลิปมนนะคะ มนจะย้ำทุกครั้งว่าเวลาที่เราทำสมุนไพรเพื่อต้มและทาน ควรจะมีความสะอาด และสองสมุนไพรที่ใช้ในการต้มไม่ควรจะเปิดไฟแรง ควรจะใช้ไฟอ่อนๆ เพื่อให้ไฟและความร้อนขับสรรพคุณดีๆในสมุนไพรออกมาได้มากที่สุด หลังจากที่เราต้มสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ หรือดูว่าสมุนไพรสุกหรือยังแล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีมาดูกันค่ะ และมนก็ทำการต้มประมาณนี้นะคะ ประมาณเจ็ดนาทีผ่านไปน้ำก็เริ่มงวดสีของสมุนไพรเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าตะไคร้ขิงนี่และอัญชันสีเริ่มจืดลงแล้วค่ะ ใครหลายคนที่เพิ่งจะต้มน้ำสมุนไพรเพื่อทานครั้งแรกสังเกตได้นะคะ ถ้าใครที่ดูไม่เป็นก็ดูเป็นตัวอย่างไปก่อนก็ได้ เพราะการทำเองกับการที่ดูมนทำอาจจะดูแตกต่างกันนิดนึงนะคะ สังเกตว่าสมุนไพรนี่มีการเปลี่ยนสีหรือยัง มีความหอมหรือยัง แล้วก็นี่นะคะ งวดพอที่จะ ปิดไฟได้หรือยังค่ะ และเมื่อเราต้มและกรองเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะทำการทาน เวลาทานเราจะทานช่วงเวลาอุ่นๆนะคะ ปริมาณที่ทานนี่ประมาณหนึ่งแก้วกาแฟค่ะ หลังจากทานอาหารประมาณ ห้าถึงสิบ นาที การทานถ้าเราจะทานเพื่อลดนี่นะคะ เพื่อลดอาการปวดศีรษะ เราสามารถที่จะทานแบบนี้ได้เลยนะคะ ในช่วงเวลาที่กำลังอุ่นๆนี้ทานได้เลย แนะนำให้ทานช่วงอุ่นๆ มนย้ำจริงๆค่ะ เพื่อที่ทำให้ทานง่าย และความอุ่นของน้ำที่ไม่ร้อนจัดนี่นะคะ จะช่วยทำให้เลือดเราไหลเวียนดีไปด้วยอีกส่วนหนึ่งเลยค่ะ แต่ถ้าใครจะทานเพื่อลดน้ำหนัก แนะนำให้เติมช่วงเช้าค่ะ บีบมะนาวลงไปประมาณครึ่งถึงหนึ่งซีก นี่บีบลงไปเลยค่ะ จะช่วยทำให้นี่นะคะ สมุนไพรที่เราทานนอกจากจะช่วยลดความดันไขมันเบาหวานแล้วค่ะ ยังช่วยลดน้ำหนักได้ในตัวนะคะ สมุนไพรก็จะเปลี่ยนจากสีเข้มๆเป็นสีแบบนี้ สีก็จะสวยอีกแบบนึงนะคะ และถ้าใคร นี่ อยากจะเพิ่มรสหวานให้กลมกล่อม หรือถ้าไม่ใส่มะนาวก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบ น้ำนี่ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา มลอาจจะใส่เยอะนิดนึงนะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน อย่าเติมน้ำผึ้งตอนช่วงที่น้ำร้อนๆนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งนี่จะเสื่อมคุณภาพไปค่ะ เติมในช่วงอุ่นๆคนให้เข้ากัน อย่าลืมนะคะ สูตรดีๆ ลดไขมันในเลือด บำรุงหัวใจ ช่วยทำให้เบาหวานที่มีลดน้อยลง ช่วยทำให้ภูมิแพ้ที่เป็นดีขึ้น ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีค่ะ ลดอาการปวดหัวไมเกรนได้ยอดเยี่ยม เราไม่ทำกินทำทานทุกๆวันหลังมื้ออาหารวันละสองครั้งทานตอนช่วงอุ่นๆ ปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟค่ะ และนอกจากจะทานเพื่อลดโรคแล้วนะคะ อยากจะลดน้ำหนัก เติมมะนาวหนึ่งซี่ค่ะ หนึ่งมื้อหนึ่งครั้ง หนึ่งสัปดาห์เห็นผลชัดเจน ถ้าชอบคลิปวิดีโอและคิดว่ามีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ